สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย พลัดถิ่น CHANNEL เสียงแจ๋วๆ มาอีกแล้วพุ้นนะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะ เพิ่มเติมกะมื้อนี้สิมาเฮ็ดกินกินข้าวเที่ยงคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง แต่มื้อนี้สิไปแกงปลา ปลานิลพี่น้อง แกงปลานิลใส่ไข่มดแดงเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เอามาจากบ้าน นี่ เอามดแดงมาเป็นฮังเลยพี่น้อง ป้า มีไข่นำ เห็นบ่ มีไข่นำพี่น้อง น้าเอามาให้ แล้วก็สิตำหมากถั่ว หมากถั่วก็เอามาจากบ้านคือเก่าพี่น้อง หมากถั่วบ้านเฮานี่ หมากถั่วสีแหล่ๆ นี่จ้ะ ตำหมากถั่ว แล้วก็มีหมากเล่นก็มาจากบ้านเนาะ มะเขือเทศเนาะพี่น้อง เฮาลงมือแกงกันเลยพี่น้อง หิวข้าวแล้วจ้ะ ตอนนี้ต้มน้ำกะ น้ำเฮากะโมโหเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะ ข้าวเฮากะนึ่งแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง น้ำมันฟดแล้วจ้ะ เฮาเอาปลาลงเนาะบัดนี้เนาะ ปลานิลจ้ะ ปลานิล แกงปลานิลใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง อาหารบ้านเฮาคือเก่า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ป้า มดแดงยังบ่ตายตัวนี้ เห็นบ่ มดแดงยังไต่มืออยู่นี่ ขนาดเอาเข้าตู้เย็นไว้เด้พี่น้อง เอามาตั้งแต่มดแดงเข้าตู้เย็นไว้ก็ยังบ่ทันตายพี่น้อง นะ คุแม่มดแดงลงไปเนาะ มีทั้งแม่ มีทั้งไข่พี่น้อง เห็นบ่ ใบตองเป้าเด้นี่ พี่น้องผู้ใดฮู้บ่นี่ ใบตองเป้าเด้อนี่เด้อ อันนี้คือใบตองเป้าพี่น้อง คือเพลงอันสาวพรร้องนั่นล่ะ นั่งกอดกกเป้า เหงาคือคนเป็นบ้า <laughs> นี่ล่ะใบมัน ใบตองเป้า ใส่แป้งนัวเนาะจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ผง ใส่ปลาร้าพี่น้อง ใส่ปลาร้า เฮาเอาผักชีต้นหอมลงไปเนาะพี่น้อง นี่ มันสุกแล้วจ้า แล้วก็เอาผักติ้วลงไปจ้ะพี่น้อง ผักติ้ว ผักติ้วบ้านเฮาเด้อนี่ มีแต่แนวเอามาจากบ้านเบิด แกงปลาต้มปลาเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่ไข่มดแดงนี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ไข่มดแดง ใส่ลงไป โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ สุกแล้ว มากินกันเลย เดี๋ยวสาวน้อยตำหมากถั่วก่อนเนาะจ้ะ ลงมือกันตำหมากถั่วเลยจ้ะ ใส่กระเทียม ใส่พริก ใส่หลายเผ็ดหลาย ตำ มืด เด็ดลงไปได้พี่น้อง ในสวน แม่มึงปลูก ก็เลยบอกว่าเด็ดมาให้กินแหน่ หน้าเพิ่นปลูกเนาะ ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศหน่อยเอามาจากบ้าน ใส่ไปหมดแล้วเนาะ ใส่มะนาว ใส่ปลาร้า ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัว
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิม ชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แป้งนัว ผงนัวขาดบ่ได้ ใส่หลายแซ่บหลาย โคเล่ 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 เทได้บัด สิเทแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ตำแล้วแล้ว โอ้ย ลืมใส่ผักนางตู่ ใส่ผักนางตู่พี่น้อง จะแซ่บบ่
บ่ได้ซิมนะ
โอ้ยพี่น้องอาหารบ้านเฮา ข้าวเหนียวฮ้อนๆเป็นตาแซ่บขนาด ตำถั่วโอ้ยต้มปลาสุดยอดอีหลีพี่น้อง บ่ว่าสิไปอยู่ไส ก็ยังคิดฮอดอาหารบ้านเฮาค่ะได้กินอาหารบ้านเฮาเนี่ยโอ้ยมีแฮงยาวๆพี่น้องแซ่บอีหลี มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อบ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศมากินแซ่บๆนำสาวน้อยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ตำบักถั่วนี่ ตำบักถั่วบ้านเฮา กับต้มปลาต้มปลานิลใส่ไข่มดแดงกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน พี่น้องทั้งฝั่งไทยพี่น้องทั้งฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศ คำแรกแห่งมัน อื้อหือ แซ่บพี่น้อง อื้อหือ ฮ้อน
เดือน
ยังนะ
ปลา
เป็นยัง
เดือน
ปลา
เสร็จแข็ง เรื่องอะไร
ตำบักถั่วใส่ผักอันนั่งตู่เนาะพี่น้อง ตัวผักแมงลัก แซ่บคัก ตำบักพริก พันปี นี่ต้องทอดปลาแห้งนะเลยทอดชีสเนาะ มาแม่
อย่าย่านฉันแม่
บ่กินเหรอ
กินเลย ไม่ใช่ถั่ว
ใครบอกโบเนี่ยเหรอ มดแดงเขาตู้เย็นยังบ่ตาย สดน้ำมันห่อน มีแห้งยาวเลยพี่น้อง กินกับตำบักถั่ว
อะไร ปลาดิ
ปลาดิน ปลายังบ่ตายติ ปลามื้อนั้นก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ที่น้องดีแท็กฝากมาให้น่ะแหม ปลาอิหยังเกาะเพิ่นว่า ปลาขะแยงบ่
ปลาเนื้ออ่อน
แซ่บอีหลีปลาเมืองเลย ปิ้งปลาตำถั่วนี่โอ้สุดยอดแล้วพี่น้อง แซ่บ
กระดูกที่มันมีกระดูก
ฮะ
คือมันมีกระดูกมันไม่กินปลา มันกินปลาไม่กระดูก
เอาไปดิล่ะ
โชคไปกินอีกแล้ว ทำไมไม่กลัว
เออแหละเป็นไง แซ่บอ่ะตำบักถั่วเนาะ มีปิ้งปลาคือสิครับ ปิ้งปลาหรือว่าปิ้งเขียดจะน่า เอาบ่ข้าว
เอาเลย
พอไว้
แต่แนวอิ่มไว้ แนวไหนเยอะ
แซ่บ สันมากินตำถั่วแล้วแซ่บแซ่บ ตำบักถั่วบ้านเฮาเด้ อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเผลอ ข้ามแม่น้ำโขงมาเผลอ
คิดดู
ขอน้ำหน่อยจ้ะ ป้าจับดีๆ นะ เบิ่งดูกล่องเปิดไป คลิปนี้ก็จะได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุทุกคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป เพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้ลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดี สบายดี บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย